มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดทะเบียนรถทักษิณ ชินวัตร นั่งไปรับคำพิพากษาศาลฏีกา เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีผู้สื่อข่าวรายงานว่านายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองด้วยเครื่องบินส่วนตัวนะคะ โดยเดินทางออกมาจากท่าอากาศยานผู้โดยสาร ส่วนบุคคลพร้อมกับโอ๊คพานทองแท้ เอมพินทองทา แล้วก็อิงแพทองธาร ลูกชายและก็ลูกสาวทั้งสามคนของนายทักษิณ จากนั้นนายทักษิณได้ทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์แล้วออกมาโบกมือทักทายแกนนำพรรคเพื่อไทย และมวลชนเสื้อแดงด้วยรอยยิ้มนะคะ ซึ่งนี่ถือเป็นวินาทีประวัติศาสตร์ค่ะ หลังอดีตนายกออกจากประเทศไทยไปเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวไปยังศาลทันทีค่ะ ระหว่างที่เดินทางได้มีขบวนรถคุมตัวนายทักษิณเดินทางไปที่ศาลฏีกาเพื่อเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายที่ศาลฏีกานะคะ โดยในคดีมีคำพิพากษาที่สุดแล้วพบว่าทะเบียนรถนะคะของนายทักษิณที่นั่งมาก็คือ ทะเบียนรถหมายเลข ศูนย์ศูนย์สามหกสี่ และ สี่ห้าสามศูนย์หนึ่ง ค่ะ เปิดทะเบียนรถทักษิณ ชินวัตร นั่งไปฟังคำพิพากษาที่ศาลฏีกา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ